มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักร้องหนุ่มคบสาวในวงการสี่ปี เลิกกัน เจ็บหนักต้องเอาธรรมะเยียวยา นักร้องหนุ่มอุ๋ยบลูดาเบสท์ได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday นะคะ พร้อมเปิดเผยเรื่องราวความรักครั้งหนึ่ง เป็นความรักที่รู้จักกันในแวดวงบันเทิง อันนั้นก็เป็นความรักที่ยาวนานมาสี่ปี ตอนนั้นที่เจอกันคือเจอกัน ตอนนั้นอยู่แกรมมี่ แล้วเขาเป็นครูสอนเต้น ผมก็อยู่ค่ายมินิแกรมมี่ก็เจอกันอยู่แล้ว และบังเอิญวันนั้นผมยืนอยู่ริมถนนกำลังจะกลับบ้าน ไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่โจ้มานี่แหละครับ แล้วเขาขับรถผ่านมาพอดี ผมกำลังจะกลับบ้านไปเอารถ แล้วก็กลับมาถ่ายรายการที่แกรมมี่ แล้วก็ยืนหารถแท็กซี่อยู่ เขาขับรถผ่านมาพอดี เขาก็เปิดกระจกทัก อ้าว จะไปไหน ก็เลยบอก แล้วได้คุยกัน แล้วไฟเขียวพอดี เขาก็บอกขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ผมก็เลยขึ้นไป แล้วก็คุยกันยาวเลยครับ สี่ปีเลย อะไรทำให้ความรักครั้งนั้นมันเดินต่อไม่ได้ คิดไม่เหมือนกันครับ ในอนาคตจะวางแผนอนาคตมุมมอง การใช้ชีวิต อะไรคือสาระของชีวิต อะไรคือสิ่งไร้สาระของชีวิตเรื่องนี้ มองไม่ตรงกัน แปลว่าสี่ปีที่คบกันมาสิ่งที่เป็นปัญหาจะค่อยๆเปิดเผยตัวตน ใช่ครับ แต่ว่าผมอาจจะใส่ใจไม่มากในเรื่องนี้ เพราะเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหา แต่คิดว่าปัญหาจะมีนี่แหละ แต่ว่ามันอาจจะอีกนาน คงอีกหลายปี ณ วันนั้นเราผ่านการบวชการตกตะกอนชีวิตมามากพอสมควรบ้างหรืออย่างไร อุ๋ยบอกว่าผ่านการบวชแล้วครับ และการตกตะกอนชีวิตมามากพอสมควรแล้ว เสียใจไหม เสียใจมากครับ ตอนนั้นก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแบบว่าเรียนรู้เลยว่าเราฝึกมามันยังไม่พอ เวลามันใช้จริงมันคนละเรื่อง และยังไม่พอมันต้องฝึกกว่านี้อีก แต่ก็ยังดีตรงที่ผมก็ยังอย่างที่บอกมีเส้นกั้น คือตอนนั้นทุกคนชวนไปเมาไม้ชวนไปใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเยอะมาก ให้แบบมันหลุดโลกไปเลย จะมาจมทุกข์ทำไม กลายเป็นว่าผมยิ่งต่อต้าน บอกว่าไม่ ถ้าเกิดมองว่าไอ้สิ่งที่เราฝึกฝนเรียนรู้มา มันเอาไปใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะพิสูจน์ว่ามันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะไม่ไปทางที่เขาชวนผม ผมก็สวนทางเลยครับ ยิ่งแบบไม่ดื่มไม่เที่ยวเข้าไปอีก ก็ใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมไปศึกษาเรื่องพวกนี้ครับ มันก็ไม่หายครับ มันก็ไม่หายเร็ว มันยิ่งสอนให้เราเรียนรู้ว่าอะไรยิ่งยาก มันก็ไม่หาย เป็นแผลอยู่แล้วครับ หายสิ หายหาย ใส่ยาวิเศษแค่ไหน ใครเย็บแค่ไหนสุดท้ายมันก็ต้องรอเวลาครับ แต่เราไม่เข้าใจตอนนั้นเหมือนอยากพิสูจน์ให้คนเห็นว่าธรรมะช่วยได้ ใช้ธรรมะนี่แหละเยียวยา เดี๋ยวมันก็หายเร็ว ยิ่งอยากให้มันหาย มันก็ยิ่งไม่หาย จนวันหนึ่งมันเริ่มตกตะกอนจริงๆ มันต้องใช้เวลาเนอะ ก็อยู่กับมันไปสิ นักร้องหนุ่มคบสาวในวงการสี่ปีเลิก เจ็บหนักต้องเอาธรรมะเยียวยา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ